สวัสดีครับ มันเด็กๆน่ารักมากครับผม อ๊อบโอ้ เฮ้ยไปแล้ว โอ้ อือหืออันนี้เฮ้ย อือหือ เอาโดดเลย ไป ขอบคุณพี่น้องมงครับผมครับเบิกฮะเยอะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหัวใจเนี่ยขอบคุณครับขอบพระคุณนะที่ผู้ติดตามครับผมเกือบ สามพัน ดวงใจนะฮะขอบคุณมากลุงหวดเป็นกำลังใจทำไปเรื่อยๆครับผมไม่ท้อแล้วฮะโดนบ่นโดนด่ามั่งก็ไม่ท้อลุงหวดสาธารณะครับผม เอา เอาไป โอ้ วันนี้ก็มาดูเด็กน้อยโดดน้ำกันล้วนๆ เอฟ ซี ความน่ารักเด็กน้อยนะไม่มีอะไรมากครับผม ไป เอาไปแล้ว อ้าวเอา เป้า เป้า ขอบคุณมากครับน้องๆเด็กน้อยจะโดดน้ำนะฮะ อืม อือสภาพแก่งบางระจันวันนี้ครับผม ขอบคุณมากฮะกดไลค์กดแชร์ลุงหัว ชาแนลครับแผนกล้องมารอบๆให้ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณนะฮะน้ำใจที่ไม่ให้นี่ก็ต้นไม้ที่แก่งบางระจัน เอฟ ซี อันนี้ก็อายุหลายร้อยปีแล้ว
ท่าละสิบบาทสิบท่าก็ร้อย เอาหลายๆท่า
อืมหาดูเด็กน้อยโดดน้ำ เพลินดิ หาเด็กน้อยดีกว่า เดี๋ยวภาพสวยๆ หาดูภาพสวยๆไง ทางนู้นสวยมั้งฝั่งนู้นน่ะวัยรุ่นทั้งนั้นเลย โอ้โห อือหือเก่งจริงๆเก่งจริงๆ บรรยากาศฝั่งนู้นครับซี น้องๆเล่นน้ำอยู่ครับซีร้อนครับผม เตรียม ไปโอ้โห โอ้โหน้ำบานเลย อ้าว โอ้ ขอบคุณมากครับซีอันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ดูเด็กๆเล่นน้ำแก่งบางระจันครับผมไม่ได้เข้าไปหาคลิปหนักๆฮะ ดูไปเพลินๆครับผมไม่มีอะไรทำก็ดูไปก่อนฮะ อ่าเตรียมโดดหนู หนูน้อยนี่โดดน้ำสิเนี่ย อือหือบอก อือหืออือหืออือหือ อือหือ โอ้โห ไม่โดดอะฮะ ไม่โดดเขาอะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมทุกน้ำใจฮะ ไอ้แดก ไอ้นนท์มันไปห่างไหมนนท์ไอ้นนท์ไอ้แดกไปห่างไหมเนี่ย ไอ้ไอ้แดกไอ้นนท์อุ้มจะเอาอุ้มมันโดดด้วย โดดอุ้มโดดด้วย เออเป็นได้มันไม่ตามพ่อไป อย่าปล่อยมันนะอุ้มโดดดีๆนะอุ้มมันโดดดีๆไอ้นนท์แล้วนนท์ มาแดกโดดน้ำเร็ว แดกเร็ว เอาเกียมโอ้โห เบา มาเร็วมาโดดกันเร็ว หนึ่ง สองสาม โหโห โห อ่าโอเคมากแจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยมภาพโดยรวมแก่งบางระจันวันนี้ครับซีวันนี้วันที่สิบแปดครับผม เราเจอพี่น้องมงจากทับเบิกมา วันนี้ภาพคลิปนี้ก็ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ตรงที่แผนกล้องไปทาง ป้ายแก่งบางระจัน เอฟ ซี ครับผม สวัสดีครับผมมีความสุขสวัสดีปีใหม่ไทยวันที่สิบแปดครับผมสวัสดีครับ